การวิ่งอีก run หนึ่งของ run แรกนะครับ ที่ว่าตกค้างไปใครที่ว่าไม่ได้วิ่งนะครับ นี่ถ้าใส่เข็มขัด safety นะครับ
น้อยหน้าเอ็มเอ็มไว้
เป็น run ที่2ของการวิ่ง run แรกของกลางวันนะครับ ที่ไม่ได้วิ่งครับ เดี๋ยวมาดูครับ run นี้ทำเวลาไว้ที่เท่าไหร่ครับ โอ้ยเบอร์1343
มีเวลาการเปลี่ยนหัวฉีดเกิดขึ้น หัวฉีดเบอร์ครับต้อง
ตอนนี้ก็เป็น run
ที่วัน5 ทุ่มครึ่งนะพ่อ
วิ่ง run แรกครับของกลางวันครับที่ว่าไม่ได้วิ่งนะครับ อีกหนึ่งลำครับจากอู่จังหวัดชลบุรีครับ
สอง
โอ้ย1335ครับ ยกไปแล้วด้วยยกไปแล้ว9869ครับ
ท่าเดิมเลยว่ะ
นี่ก็เป็นรัน
อีกทีหนึ่ง
แรกของงานของรอบ
สนามที่3ช่วงเช้า
ของการ qualify run แรกตอนกลางวันนะครับไม่ได้วิ่งครับ ก็จะเป็นการวิ่ง run ที่2สำหรับคันนี้นะครับ
8ครับ เราไม่วิ่งเลยครับเขาบอกว่ากูอยากได้88ทุเรียนกูขายดีกูจะมีการต้องอีกเยอะ เอา เป็นคันสุดท้ายถ้าคันนี้วิ่งดีกว่า
1335
เดี๋ยวมาดูครับใครจะเฮครับ สีอะไรแต่งของ5ครับเป้ของ9ครับเข้ามาเป็นอันดับ8เข้ามาอันดับ8
การ qualify สนามที่2นี้นะครับเอาไป battle สนามที่3นะครับ
ตูดรถเลยไม่เห็นเหรอ